สั่งกุหลาบไปนะคะ เป็นกุหลาบ Just a litten bit more rose นะคะ แต่กล่องบุบบูบี้เลย เดี๋ยวมาดูสภาพ เป็นกุหลาบตัดดอกสายพันธุ์ของประเทศเดนมาร์กนะคะ ก็จะออกดอกเป็นช่อทรงสูง กึ่งเลื้อย ดอกมีขนาดกลางถึงใหญ่นะคะ ที่เราได้มานี้จะเป็นขนาดกลางนะคะ ถ้าอากาศดีดินดีปุ๋ยดีทุกอย่างดีเขาก็จะใหญ่กว่านี้ ดอกเขาก็จะเป็นสีส้มๆเหลืองๆ แต่ละที่จะดอกแตกต่างกันไปนะคะ แล้วแต่อากาศของเขา แบบนี้ต้องตัดแล้วค่ะยอดนี้ เพราะหักแล้วก็พับมา ด้วยกุหลาบเขาเป็นกุหลาบที่อายุเยอะแล้วนะคะ คือมีความแก่ พองอตัด ตัดออกไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ฟื้นตัวไว ดูความฉ่ำของสีดอกนะคะ สวยมาก ทนแดดทนฝนดีค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าเจอฝนมากๆสีจะจืดลงนะคะ แล้วก็ถ้าฝนหนักดอกอาจจะงอๆแบบนี้ค่ะ แต่ก็ยังสวยอยู่ ชอบจังเลยค่ะ น่ารักมาก